สายฟ้าพารู้
ว้าว อากาศดีดี แสงอาทิตย์สาดส่อง ลมพัดพลิ้วไหว แต่ฟ้าใสไม่เข้าใจพลังงานหมุนเวียนอย่างลมอย่างแสงอาทิตย์ พลังงานสะอาดที่มีอยู่ในธรรมชาติแบบนี้ ทำไมถึงเป็นพลังงานหลักไม่ได้
ก็เพราะว่าพลังงานหมุนเวียนเหล่านี้มีข้อจำกัดยังไงล่ะครับ อย่างแสงอาทิตย์เป็นพลังงานสะอาดที่นำกลับมาใช้ได้อย่างไม่มีวันหมดก็จริง แต่มีข้อจำกัดเพราะใช้ได้เฉพาะเวลาที่มีแดดเท่านั้น ส่วนพลังงานลมต้องมีแรงลมสม่ำเสมอ ซึ่งความเร็วลมของประเทศไทยก็ไม่ค่อยสูงมากนัก ก็ไม่เพียงพอที่จะเป็นพลังงานหลักได้ครับ หรืออย่างน้ำที่ใช้นำมาผลิตไฟฟ้า ก็เป็นผลพลอยได้จากการที่เขื่อนปล่อยน้ำเพื่อทำการเกษตร แต่เขื่อนมีข้อจำกัดด้านพื้นที่ ส่วนพลังงานชีวมวล บ้านเราเป็นเมืองเกษตรกรก็จริง แต่มีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่จัดเก็บและการขนส่งครับ
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย